พิธีเปิดโครงการการแข่งขันกีฬากศนเกมสร้างสัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2559 สถานีตำรวจภูธรแม่สอดมอบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จหลักสูตร DARE ให้กับนักเรียนโรงเรียนแม่ปะ ทางหลวงจังหวัดตากเริ่มทำการระเบิดหินดอยรวกแล้ว เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนตากถึงแม่สอด ใช้ความระมัดระวัง และวางแผนในการใช้เส้นทาง คาดจะทำการแล้วเสร็จกลางปี 2560 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด กับดิฉันนางสาววรภาพลุตัน เป็นผู้รายงานค่ะ อำเภอแม่สอด ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนมีนาคม 2559 ค่ะ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก อำเภอแม่สอด จัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลประจำเดือนมีนาคม 2559 โดยมีนายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานการประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลในพื้นที่อำเภอแม่สอด เข้าร่วมประชุมกว่า 300 คน โดยก่อนวาระการประชุมเป็นการมอบหนังสือสำคัญเพื่อแสดงหลักฐานการเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครอง และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบจำนวน 13 คน หลังเสร็จสิ้นการมอบหนังสือ จึงเป็นวาระการประชุมซึ่งประกอบไปด้วย การแสดงความยินดีกับประธานกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่สอดคนใหม่ การแนะนำนางพัชรินทร์บุญตาปวน ปลัดอำเภอข้าราชการย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ปลัดอำเภอเจ้าพนักงานปกครองปฏิบัติการ การประกวดทายาทราชสีห์ผู้ภักดีต่อแผ่นดิน และการประกวดราชสีห์ผู้สง่างาม การสรุปผลการจัดกิจกรรม 9 วันหรรษาสนุกแบบสุขๆ เมื่อวันที่ 6 จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การดำเนินงานตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล เรื่องโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ประจำเดือนมีนาคม ในระหว่างวันที่ 17-18 มีนาคม ที่โรงเรียนบ้านห้วยจะกือ หมู่ที่ 6 บ้านขุนห้วยช้างไล่ ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด เรื่องโครงการงานประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ จากวัสดุเหลือใช้ปี 2559 เรื่องการสรุปผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอแม่สอด เรื่องการชะลอการอนุญาตไม้สัก และไม้ยางในที่ดินกรรมสิทธิ์ครอบครอง เพื่อการกุศลสาธารณประโยชน์ เรื่องการสรุปผลการดำเนินงานของฝ่ายทะเบียนและบัตรประจำเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องการยกระดับฐานะมาตรฐานความปลอดภัยทางถนน เป็นวาระของจังหวัดตาก เรื่องสรุปผลการดำเนินงานของฝ่ายความมั่นคง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ เรื่องการรายงานสถานการณ์ไข้เลือดออกประจำเดือนกุมภาพันธ์ และการจัดงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอแม่สอด
โรงเรียนบ้านธงชัยนำนักเรียนศึกษาแหล่งเรียนรู้ อุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ทีปังกรรัศมีโชติค่ะ
คณะครูโรงเรียนบ้านธงชัยนำนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนกว่า 73 คน เดินทางมาศึกษานอกสถานที่ ณ อุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ทีปังกรรัศมีโชติ เทศบาลนครแม่สอด ด้วยโรงเรียนบ้านธงชัย ตำบลด่านแม่ละเมา อำเภอแม่สอด ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรม ศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ซึ่งอยู่ในโครงการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง และเสริมสร้างพัฒนาการของเด็ก ได้มีการเรียนรู้ประสบการณ์เพิ่มเติม ส่วนหน่วยงานหรือสถานศึกษาและโรงเรียน สนใจจะนำนักเรียนเข้าศึกษาดูแหล่งเรียนรู้เป็นหมู่คณะ ที่อุทยานการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ทีปังกรรัศมีโชติ เทศบาลนครแม่สอด สามารถติดต่อประสานงานได้ที่กองการศึกษาเทศบาลนครแม่สอด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 055 546 230
สถานีตำรวจภูธรแม่สอด มอบประกาศนียบัตร ผู้สำเร็จหลักสูตร DARE DARE ให้กับนักเรียนโรงเรียนแม่ปะค่ะ
ที่โรงเรียนแม่ปะ ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นางกุหลาบแกมเงิน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนแม่ปะ นำคณะครูนักเรียนเข้ารับใบประกาศนียบัตรหลักสูตร โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน โครงการแด พร้อมกล่าวต้อนรับคณะของเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอด นำโดย พันตำรวจเอก กฤตธรรม อุทัยชัย ผู้กำกับการสอบสวนสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เดินทางมาเป็นประธานในการมอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนโรงเรียนแม่ปะที่สำเร็จหลักสูตรโครงการ การศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน โครงการแด โดยมีร้อยตำรวจโทวิ่งหม่องพิชัย หัวหน้าชุดผู้ฝึกสอนโครงการแด เป็นผู้กล่าวรายงานโครงการ การศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน โครงการแด ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลที่จัดขึ้น โดยศูนย์รวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอแม่สอด ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอด โดยมีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนแม่ปะ เข้าร่วมโครงการจำนวนกว่า 80 คน มีผู้แทนกำนันตำบลแม่ปะ ชุดตำรวจชุมชน และผู้ปกครองนักเรียน เข้าร่วมเป็นเกียรติในการมอบใบประกาศนียบัตรครั้งนี้ พันตำรวจเอกกฤษธรรม อุทัยชัย ผู้กำกับการสอบสวนสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเปิดเผยว่า ศูนย์รวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอแม่สอดร่วมกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้จัดโครงการ การศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียน เป็นโครงการของรัฐบาล โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นผู้รับผิดชอบ และดำเนินการร่วมกับหน่วยงานในกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้เด็กนักเรียนรู้เข้าใจ และตระหนักถึงโทษ พิษภัยของยาเสพติด โดยให้เด็กนักเรียนได้รู้ถึงวิธีหลีกเลี่ยงยาเสพติดได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนเป็นการปลูกจิตสำนึก และสร้างกระแสความร่วมมือร่วมใจ ในการต่อต้านยาเสพติดให้หมดไป และยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียน เพื่อเป็นอนาคตของชาติ และเป็นคนดีของสังคมต่อไป หลังจากเด็กนักเรียนจากโรงเรียนแม่ปะกว่า 80 คนเข้าร่วมโครงการ จากการสังเกตและประเมินผลของการเรียนการสอน นับว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี นักเรียนให้ความสนใจ และสามารถผ่านหลักสูตรทุกคน มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องปัญหายาเสพติดได้เป็นอย่างดี ทางศูนย์รวมพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอแม่สอด ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรแม่สอด จึงได้มอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นเกียรติและแรงจูงใจ ในการร่วมมือแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อโรงเรียนและเพื่อสังคมต่อไป
ทางหลวงจังหวัดตากเริ่มทำการระเบิดหินดอยรวกแล้ว เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนสายตากถึงแม่สอด ใช้ความระมัดระวัง และวางแผนในการใช้เส้นทาง คาดว่าจะทำการแล้วเสร็จกลางปี 2560 นี้ค่ะ
เมื่อวันที่ 1 มีนาคม 2559 ซึ่งเป็นวันแรกของการใช้วัตถุระเบิดทำการระเบิดหินภูเขาดอยรวก เจ้าหน้าที่แขวงการทางตากที่ 1 สำนักงานทางหลวงที่ 4 กรมทางหลวง และเจ้าหน้าที่บริษัทก่อสร้าง ได้เข้าทำการตรวจความพร้อม ในการระเบิดภูเขาที่ดอยรวก ถนนสาย R2 สายตากแม่สอด ทั้งนี้เพื่อขยายช่องจราจรเป็น 4 ช่องทางจราจร หรือ 4 เลน เพื่อรองรับเส้นทางสายเศรษฐกิจตะวันออกถึงตะวันตก East West Economic Corridor หรือ EWEC และการรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษตากแม่สอด ตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ 12 บ้านอุมยอม ตำบลแม่ท้อ อำเภอเมืองตาก ไปจนถึงหลักกิโลเมตรที่ 65 ถนนสายตากถึงแม่สอด ซึ่งขณะระเบิด มีรถจอดรอเพื่อผ่านทางจำนวนมาก โดยทำการระเบิดตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 10 นาฬิกาของทุกวัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2559 จนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2559 โดยกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องห่างจุดระเบิดประมาณ 500 เมตร นายจงจิตเต็งยะ ผู้อำนวยการสำนักงานทางหลวงที่ 4 ตากกล่าวว่า เรามีการเตรียมพร้อมในการทำงาน มีการประสานและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ทราบ ซึ่งความเร็วหรือช้าของการระเบิดขึ้นอยู่กับเวลาและอุปสรรค ซึ่งงานที่ตั้งไว้นาน เนื่องจากช่วงสงกรานต์มีวันหยุดหลายวัน จะต้องหยุดการทำงาน จึงเผื่อเวลาไว้ ส่วนถนนสายนี้ หากการก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณกลางปี 2560 จะทำให้การจราจรคล่องตัวมากขึ้น เจ้าหน้าที่ทีมระเบิดภูเขากล่าวว่า วันนี้คือวันแรกของการระเบิดดอยรวก เพื่อทดสอบว่าการระเบิดจะเป็นไปตามที่คำนวณไว้ โดยจะมีการเจาะหลุมระเบิดลึกตั้งแต่ 2-8 เมตร ซึ่งเราจะคำนึงถึงความเดือดร้อนของการจราจร หากวันนี้ได้ผล การทำงานต่อไปอาจจะเร็วขึ้น โดยแต่ละวันจะใช้ระเบิดประมาณ 300 กิโลกรัม เก็บหินที่ระเบิดได้ประมาณ 1,000 คิวเศษ
ศูนย์ธุรกิจการค้าชายแดนกสิกรไทย จัดเสวนาเรื่อง ภาพรวมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในเมียนมาค่ะ
ที่ศูนย์ธุรกิจการค้าชายแดนกสิกรไทยชั้น 3 สาขาแม่สอด นายณัฐพงศ์วิสิทธิกิจการ หัวหน้าสำนักงานผู้แทนต่างประเทศกรุงย่างกุ้ง ได้เป็นวิทยากรจัดงานเสวนาในหัวข้อเรื่อง ภาพรวมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในเมียนมาและโอกาสทางการค้าในมอญ โดยมีวิทยากรอีกหนึ่งท่านคือ นายอภิวิทย์ พงเพตรารัตน์ เจ้าของและผู้บริหาร บริษัทธาราภูเดคอร์ จำกัด บริหารศูนย์ผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ มาแคตี้ ผู้บริหารนิติพลคลินิกสาขาเมียนมา ได้เสวนาในหัวข้อเรื่อง ข้อควรรู้และมุมมองต่อการลงทุนในรัฐมอญ ซึ่งการเสวนาในครั้งนี้ ได้มีการพูดคุยในเรื่องของภาพรวมของประเทศเมียนมา ภาพรวมของเศรษฐกิจการลงทุน โดยตรงจากต่างประเทศ ภาพรวมด้านการค้าชายแดนไทยเมียนมา ภาพรวมด้านโครงสร้างพื้นฐานเมืองสำคัญ ทางเศรษฐกิจแยกตามภาค ข้อควรรู้สำหรับทำธุรกิจในเมียนมา ข้อควรรู้สำหรับการลงทุนในมอญ เมื่อจบจากการเสวนา มีการสอบถามและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน มีนักธุรกิจภายในพื้นที่ร่วมเสวนาในครั้งนี้กว่า 30 คน
พิธีเปิดโครงการการแข่งขันกีฬากศน.เกมสร้างสัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2559 ค่ะ
ณ สนามกีฬาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ดร.สุรพงษ์ชัยวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดตากหรือกศน.เป็นประธานกล่าวพิธีเปิดโครงการ การแข่งขันกีฬากศน.เกมสร้างสัมพันธ์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2559 โดยนายพจนาถนุกูลคาม รองผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดตาก เป็นผู้กล่าวรายงาน และนายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เข้าร่วมเป็นเกียรติภายในงานครั้งนี้ พร้อมด้วย คณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู อาจารย์นักศึกษา เข้าร่วมงานในครั้งนี้กว่า 1,000 คน ซึ่งประกอบไปด้วย ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนประจำอำเภอ ของจังหวัดตากทั้งหมด 9 อำเภอด้วยกัน มีวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อพัฒนาคุณภาพนักศึกษากศน.ให้มีความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย รู้จักควบคุมอารมณ์ สามารถแก้ปัญหาและตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ผู้บริหารข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อประสานความร่วมมือผนึกกำลัง ราษฎร์และรัฐ ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานครึกครื้น
ไทย กศน.รวมใจเป็นหนึ่งเดียว
วันนี้เรามาโรงเรียน
ใช่ค่ะ ซึ่งวงดุริยางค์ของโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว ก็นำขบวนของกศน.เข้ามาในขณะนี้นะคะ ตามมาด้วยของขบวนนักกีฬาของกศน.อำเภออุ้มผางค่ะ
กับขบวนที่หนึ่ง
ซึ่งคำขวัญของจังหวัดตากของเรานั้นนะคะธรรมชาติน่ายน
ภูมิพลเขื่อนใหญ่
พระเจ้าตากเกรียงไกร
เมืองไม้และป่างาม คำขวัญของการแข่งขันกีฬาก็คือ
รู้แพ้
รู้ชนะ
รู้ชนะ รู้อภัยกศน.รวมใจเป็นหนึ่งเดียว
อันนี้คือคำขวัญกีฬาของกศน.ตากเกมครั้งที่1นะครับ และขบวนแรกของกศน.อำเภออุ้มผางนะครับ วันนี้คนถือป้ายสวยงามมาก
ใช่ค่ะ รู้สึกว่าจะคุ้นหน้าด้วยเคยศึกษาที่กศน.อำเภอแม่สอดด้วยนะคะแต่ตอนนี้
ครับ เป็นนักศึกษาของ
กศน.อำเภออุ้มผางแล้วค่ะ
อุ้มผางนะครับ วันนี้อุ้มผางจัดเต็มนะครับจัดเต็มมาก
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นป้ายในการนำขบวนนะคะป้ายคำขวัญของการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
คำขวัญของอุ้มผางนะครับอำเภออุ้มผางก็คือ
แมกไม้เขียวสด
ดอยหัวหมดชื่นชู
ทีลอซูงามล้ำ
ตั้งงานง้ำรอยฟ้า ท่องทาราชมภัย
ชายแดนไทยอุ้มผาง
ก็คือความขวัญของ อำเภอท่าสอง
อำเภออุ้มผางค่ะ
อำเภออุ้มผางนะครับอำเภออุ้มผาง
ซึ่งวันนี้ก็มีในชุดของขบวนของเป็นชนเผ่าเช่นกันนะคะ
ชนเผ่านะครับเป็นชนเผ่าม้งนะครับเป็นเผ่าม้ง
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายและวัฒนธรรมของเขานะคะ
และชนเผ่าปากยอกะเหรี่ยง
ก็จะมีตามมาด้วยของชนเผ่ากะเหรี่ยงนะคะซึ่งในอำเภออุ้มผางนี้ก็มีวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะตามมาด้วยของขบวน
คุณครูนะครับคุณครูนำนักกีฬาพร้อมนักกีฬาขอเสียงปรบมือให้กับกศน.อำเภออุ้มผางครับ ติดตามมาด้วยขบวนที่2
ก็นำประเพณีวัฒนธรรมเด่นที่มีชื่อของกศน.อำเภอเมืองตากก็คือประเพณีกระทงสายไหลประทีปพันดวงนะคะจำลองมาไว้ณสนามการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้เลย ซึ่งกระทงสายในครั้งนี้นะคะเป็นกระทงสายไหลประทีปพันดวงค่ะ
ครับเป็นประเพณีของจังหวัดตากซึ่งมีประจำทุกปีจะจัดขึ้นในระหว่างประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ค่ะที่น้องๆถืออยู่นั้นนะคะก็จะเป็นกระทงที่ทำมาจากกะลามะพร้าวนะคะ
ครับเป็นวัสดุที่เหลือใช้นะครับนำมาประยุกต์เป็นกระทงสายและประทีปพันดวงนะครับ ติดตามด้วย กองเชียร์คณะคุณครูนักกีฬาของกศน.อำเภอเมืองตากขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
ค่ะและขบวนต่อไปนะคะเป็นของกศน.อำเภอท่าสองยางขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ชีวิตชาวดอย
ซึ่งในรูปแบบของกศน.อำเภอท่าสองยางก็จำลองขบวนนะคะเป็นประเพณีนะคะของชนเผ่าเช่นกันใช่ไหมคะ
คนชาวเมืองนะครับชาวเมือง เมืองจะเป็นเมืองเหนือนะครับเมืองเหนือ
ค่ะ
คือพระธาตุขึ้นธาตุเหมือนกันนะครับ ของกศน.อำเภอท่าสองยางจะมาในสีฟ้าแสดนะครับสีฟ้าแสด
และตามมาด้วย
ติดตามด้วยชนเผ่าต่างๆ
ใช่ค่ะรวมไปถึงเข้าสู่อาเซียนแล้วนะคะน้องๆก็มีการรวมขบวนแปรรูปขบวนนะคะมีทั้งการประยุกต์อาเซียนและขบวนของชนเผ่านะคะ
ครับปิดท้ายด้วยนักกีฬาของกศน.อำเภอท่าสองยางขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
และขบวนต่อไปนะคะที่กำลังเดินหน้าเข้ามาถึงนั้นคือกศน.อำเภอบ้าน
กศน.อำเภอบ้านตาก คำขวัญของอำเภอบ้านตากครับ
พระบรมธาตุศักดิ์สิทธิ์
หินแกรนิตลือเรื่อง
รอยรุ่งเรืองเมืองตาก
ซากไม้กลายเป็นหิน
เยือนถิ่นยุทธหัตถี
รวม2 นาทีปิงวัง
เห็ดคนดังที่บ้านตาก
นี่คือความขวัญของบ้านตากนะครับติดตามด้วยขบวนวัฒนธรรมของอำเภอบ้านตากจะเป็นวัดพระบรมธาตุ หินแกรนิต
ไม้กลายเป็นหิน
เจดีย์ยุทธหัตถี และที่ขาดไม่ได้ก็คือ
และ เห็ดโคนค่ะ
เห็ดโคนซึ่งเป็น
อาหารเลยนะคะที่มีชื่อ
อาหารที่อร่อยมากที่สุด
ของ วันนี้กศน.อำเภอบ้านตากนะคะก็จำลองวัฒนธรรมต่างๆเข้ามาในรูปแบบของขบวนนะคะเพื่อนำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะได้
มาในส
ม่วงค่ะและสีแสด
ีม่วงแสดนะครับขอเสียงปรบมือให้กับบ้านตากอีกครั้งครับ
และไม่เพียงแค่นักศึกษาเท่านั้นนะคะวันนี้มีเกียรติอยู่ใน เดินโดยขบวนนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณครูนักเรียนนะคะ
นักกีฬาทุกประเภท ซึ่งเมื่อวานก็ชนะฟุตบอลนะฮะฟุตบอลธนบัตรชนะหรือเปล่า
ค่ะ น่าจะชนะนะคะ
คำขวัญอำเภอแม่ละมาดครับ พระพุทธรูปหินอ่อนงามซึ้ง
กล้วยอบน้ำผึ้งรสดี
ประเพณีขึ้นธาตุ
อุทยานแห่งชาติขุนพระวอ
และแหล่งผ้าทอชาวกะเหรี่ยง คือคำขวัญของอำเภอแม่ละมาดนะครับ
ซึ่งในรูปแบบ
ติดตามด้วยขบวน
ขบวนนะคะก็จะเป็นในรูปแบบของชนเผ่าเช่นกันเพราะว่ากศน.ของแต่ละอำเภอนะคะก็มีชนเผ่าที่หลากหลายนะคะ
ปิดท้ายด้วยนักกีฬาของกศน.อำเภอแม่ละมาดขอเสียงปรบมือครับ ติดตามด้วยวงดุริยางค์ของ
วงโยธวาทิตนะคะของโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีค่ะ
ครับซึ่งอยู่ใกล้ๆสนามของเรานี่เองนะครับ เป็นน้องๆนักเรียนนะครับจากโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีนะครับ
สีประจำโรงเรียนสามเงาค่ะ
อำเภอสามเงานะครับอำเภอสามเงา โอ้ดรัมเมเยอร์แต่ละคนสุดยอด
ใช่ค่ะซึ่งกองอำเภอสามเงานะคะใช้ชีวิตกับกีฬา
แต่สีแสดดำนะสีแสดดำ
ใช่ค่ะดีกว่าเสียเวลาให้กับยาเสพติดค่ะซึ่งในรูปแบบของขบวนนะคะก็มีการนำเสนอและรณรงค์ในเรื่องของยาเสพติดก็เป็นที่
ครับ
มีชื่อเสียงนะคะของอำเภอสามเงาของเรานะคะ
ครับนำทีมด้วยคุณครูทั้งผู้อำนวยการนะครับและประธานสถานศึกษานะครับ
ค่ะ
ปิดท้ายนะครับนักกีฬานะครับ ของกศน.อำเภอสามเงาขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
และขบวนนักกีฬาที่กำลังเดินนำเข้ามาอยู่นี้นะคะเป็นขบวนนักกีฬาของอำเภอ ซึ่งในกศน.อำเภอพบพระนะคะก็เป็นการรณรงค์ร่วมมือและต่อต้านยาเสพติดค่ะ
เกี่ยวกับการ ลดอุบัติเหตุนะครับ ง่วงและอยากขับ เป็นผู้บริโภค ของสททสทสนะครับ
ของสคบค่ะ ซึ่งเป็นการต่อต้านนะคะและเป็นผู้รักษาสิทธิค่ะของ การบริโภคนะคะตามมาด้วยค่านิยมหลักของคนไทยทั้ง 12 ประการ
ปิดท้ายด้วยนักกีฬาของกศน.อำเภอ พบพระนะครับขอเสียงปรบมือให้กับพบพระด้วยครับ
พบพระค่ะ และขบวนต่อไปของเรานั้นนะคะเป็นขบวนของกศน.อำเภอวังเจ้าค่ะ
หวัง
ซึ่งวันนี้กศน.อำเภอวังเจ้าก็มาในสีแสดเขียวนะคะ
เขียวสีแสดเขียว
ในรูปแบบของขบวนก็เป็นการต่อต้านยาเสพติดนะคะ และเป็นการต่อต้านบุหรี่ต่างๆนะคะ ที่น้องๆนำมาเสนอในวันนี้ในรูปแบบของการหยุดยั้งยาเสพติด
หลังจากเดินพาเหรดเสร็จแล้วสวนสนามเสร็จแล้วก็จะเป็นการแสดงของนักเรียนนักศึกษานะครับของกศน.อำเภอแม่สอดอีก2ชุดนะครับ ครับปิดท้ายด้วยคณะกีฬาและคุณครูของกศน.อำเภอวัง
ในหน้าของทีมเชียร์ลีดเดอร์นะคะ
โอ้แต่ละคนสุดยอด วันนี้เต็มที่นะครับเต็มที่ แต่เมื่อคืนเขากลับตี 2นะ
ใช่ค่ะ
น้องอ้อยน้อง เอซิว
วันนี้แต่งหน้ามาคุณครูยังจำไม่ได้เลยนะคะว่าใครเป็นใครบ้าง
โอ้โหจำไม่ได้สวยทุกคนนะครับ
สวยทุกคนค่ะ
และปิดท้ายด้วยนักกีฬา และคุณครูกศน.อำเภอแม่สอดขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ อันนี้เป็นคุณครูสอนอะไรนะ
อันนี้เป็นคุณครูสอนภาษาพม่าด้วยนะคะ
อ๋อส ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านประธานในพิธีและต้องขอขอบคุณนะครับ
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ www.maesotnews.com นางสาวรภาพลุตันในวันนี้สวัสดีค่ะ